ว้าย ไอ้ทิดโจ ใกล้เลือกตั้งแล้ว เป็นหยังคือมานั่งหน้างิ้วคิ้วขมวดอยู่นี่น้อ
มักอุกอังแท้น้อล่ะอาปุ๋ม เอาปุ๋ม สวัสดีครับ มาแต่ไสน้อ อยู่นี่มันฮ้อนแหม ผมว่าเข้าไปคุยกันในบ้านก่อนเนาะ แต่มันฮ้อนแฮง อากาศก็ได้ โอ้ย
โอ้ย ว้าย ไอ้ทิดโจ เป็นจั่งใดคือได้มานั่งข้างสระตกปลาอยู่ผู้เดียวนี่ มันมีอิหยังหนักใจปานนั้นบ่
โอ้ย มันก็มีแนวอุกอังใจอยู่นั่นแหล้ว บ่สบายใจอยู่หลายอย่าง เพราะอยากยื่นคัดค้านพุ้นล่ะ
คันสิยื่นคัดค้านอีหลีน่ะ ก็ฟังรายละเอียดก่อนเด้อ ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ยื่นคัดค้านการเลือกตั้งได้ ตั้งแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึง 30 วัน นับแต่วันประกาศผลเลือกตั้ง เว้นแต่คัดค้านเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ให้ยื่นได้ในวันเลือกตั้งจนถึง 180 วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง การคัดค้านเกี่ยวกับการนับคะแนน ให้คัดค้านในระหว่างเวลาที่ยังนับคะแนนบ่แล้วเสร็จ หรือกรณีคัดค้านการรวมคะแนน ให้คัดค้านก่อนจะประกาศผลการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง อ้าว คือเฮ็ดหน้าโจโลจั่งซั้นล่ะไอ้ทิดโจ
มันบ่แม่นจั่งซั้น ไอ้ยื่นคัดค้านการเลือกตั้งน่ะ ข้อยเข้าใจอยู่ เข้าใจแต่โดนแล้ว แต่ว่าไอ้ที่ยื่นคัดค้านนี่ ไอ้ผู้อยู่ในเฮือนน่ะแหม มันจ่มเช้าจ่มแลง เบื่อ
ก็ลองไปคุยกับเพิ่นเบิ่งเด้อ คันเจ้าสิคัดค้านอีหลีน่ะ พร้าอีโต้น่ะมันสิตีหัวเจ้านั่นติ โอ้ย มาซ่างเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ เจ้าก็ได้ เฮ้ยเนาะ ห่วย ข้อยมีธุระเลยเด้อไอ้ทิดโจ
เอา จั่งพ้อกันใหม่ซั่น
ครับ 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 ไป ไป
เจ้าสิคัดค้านหยังก็เดี๋ยวนี้ มาปรึกษากับมีอีโต้บ่ข่อยเบิ่งก็ดู บ่
อาปุ๋ม หาข้อยก่อน นำแน่